สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
สำหรับ All New Toyota C-HR 2024 ใหม่ ยังคงได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นรถ SUV ขนาด Compact ที่มีความโดดเด่นในด้านรูปลักษณ์ภายนอก และมีการดีไซน์ที่ถูกต่อยอดมาจากต้นแบบอย่าง C-HR Prologue Concept ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ และมาพร้อมกับตัวถังแบบ 5 ประตู และไฟหน้าที่เป็นรูปทรงตัว C ซึ่งเป็นแนวทางการออกแบบที่ถูกนำมาใช้กับรถ Toyota รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันครับ และล่าสุดครับ Toyota ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของ All New Toyota C-HR Generation ที่ 2 ใหม่ ที่แสดงให้เห็นถึงไฟท้ายแบบ LED ที่ลากเป็นแนวยาว พร้อมตัวหนังสือคำว่า Toyota C-HR แบบเรืองแสง แปะอยู่กึ่งกลางระหว่างไฟท้ายทั้งสองข้าง อีกทั้งยังเผยเห็นถึงรูปร่างสไตล์คูเป้ SUV ที่เน้นความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีภาพหลุดของรถทดสอบที่ยังคงพรางตัวอย่างหนาแน่น จากสนามเนอร์เมอริงเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2023 ที่ผ่านมาด้วย ซึ่งดูจากข้อมูลที่ปล่อยออกมาเบื้องต้นของ All New Toyota C-HR รุ่นใหม่ จะมีระยะ overhang ที่สั้นลง ทำให้ระยะฐานล้อน่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ส่งผลให้ภายในห้องโดยสารจะขยายกว้างขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ครับ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ขุมพลัง โดยที่ทาง Toyota ได้เคยเปิดเผยว่า C-HR เวอร์ชันจำหน่ายจริง ยังเตรียมเพิ่มทางเลือกด้วยเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid โดยมาพร้อมแบตเตอรี่ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ายกมาจาก Prius คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร Dynamic Force Plug-in Hybrid ที่มีพละกำลัง 222 แรงม้า พร้อมระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟ และระบบจ่ายพลังงานให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก V2L ขนาด 1,500 วัตต์ โดยมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ E4 ซึ่งจากเดิม C-HR จะมีให้เลือกเฉพาะเครื่องยนต์ไฮบริดและเบนซินเท่านั้น รวมถึงยังช่วยให้ Toyota สามารถขยับเข้าไปใกล้เป้าหมาย ความเป็นกลางทางคาร์บอนมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota C-HR 2024 ใหม่ จะมีกำหนดเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ ในเวลา 8 นาฬิกา ตามเวลาของยุโรป หรือตามเวลาของประเทศไทยคือ 13 นาฬิกา ซึ่งเราต้องรอติดตามมากันหลังจากนี้ครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ